มาค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวแลงฟืนกินนะคะทุกคน วันนี้ข้าวแลงฟืนหัวก้อย <laughs> ข้าวแลงฟืนเนี่ยข้าวแลงฟืนจากฝั่งลาวเขามาให้นี่ค่ะ เดี๋ยวจะผสมให้ทุกคนดูนะว่ากินยังไง ก่อนอื่นเรามาเทนี่ใส่ถ้วยก่อนค่ะ นี่นี่ข้าวแลงฟืนแบบบีบนะเนี่ยข้าวข้าวฟืนบีบ หัวไก่ <laughs> ข้าวฟืนหัวไก่ แล้วก็ใส่น้ำส้ม อันนี้เป็นน้ำส้มนะคะ อร่อย อร่อยเลยวันนี้ ใส่เข้าไป นี่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตามใจชอบเลย และส่วนตัวแล้วคือพริกเขาเขาทำมาพอดีแล้วไม่ต้องปรุงนะคะ ไม่ต้องใส่เพิ่มละค่ะ ปนๆเข้าไป พอประมาณนะ นี่ อันนี้คือพริกค่ะ ใส่เข้าไป นี่นะคะ ชิมดูก่อน ถ้าไม่พอก็เติมอีก เนี่ย ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็กินค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ หอมๆ อร่อยลองกินดู อันนี้เขาทำจากข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเหนียว อร่อย นี่ค่ะ อืม นุ่มๆ เนื้อจะนุ่มๆละลายเลย แซ่บหลายเด้อ ไผบ่เคยกินก็ลองกินเด้อข้าวแลงฟืน ข้าวแลงฟืนเมืองลาว อืม
เออ
โอ้ย ลองกินบ่ ลองกินข้าวฟืนบ่ บ่กิน นี่แซ่บๆเลย
อืมแซ่บอีหลี